ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวออนมิจิทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำทีมนะครับในการขึ้น stage สิบนะครับว่ามันขึ้นยังไงนะครับ ก็มาดูเงื่อนไขของมันเลยนะครับ เงื่อนไขนะครับในการขึ้น stage สิบนะครับ โดยการที่เขากำหนดให้ว่าคุณนะครับต้องเล่นจบในด่านนะครับภายใน สี่สิบ วินะครับ แล้วก็คุณก็จะสามารถปลดล็อก stage ต่อไปได้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สิบ เนาะก็โอเค หลังจากดูข้อมูลคร่าวๆตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาเล่นกันเลยนะครับ แล้วทีมที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือทีมของตัวโม เอส พี โยนเทิร์นเนาะแล้วก็ buff ดาบตรงนี้ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มโบนัส damage กับเพิ่มโบนัส crit damage ให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะของผมเนี่ยตอนนี้ผมเก็บมาได้ สี่สิบแปด แล้วเนาะก็เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ crit อีก สิบสี่ แล้วก็ speed ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถ้าเกิดเก็บอีก สอง ดาบนะครับ มันก็จะเล่นกลายเป็นเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ค่อนข้างจะง่าย ส่วนตัวผมขาดอีก สอง ดาบเนาะ แต่ไม่เป็นไร เรามาลองทีมที่ง่ายที่สุดในการที่จะเล่นเลยนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไปนะครับว่าเอก่อนเข้าด่านนะครับ มันจะมีตัวของหน้ากากนะครับ หน้ากากอยู่ประมาณกลางๆจอเนาะ แล้วก็เป็นคูณนะครับ คูณกับตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็คือมอนที่มีอยู่ในด่านนะครับ ว่ามันมีกี่ตัวนะครับ ก็มันจะมี หนึ่ง สี่ หก นะครับ เท่าที่เจอมานะ ยังไม่เจอแบบ สาม กับ ห้า อะไรแบบนี้นะครับ ก็โอเค มาลองดูกันทีมแบบนี้ประมาณไหนเนาะ ก็นี่ครับง่ายๆครับ เอ็นมุ buff ดาบ ปักคุณ แล้วก็ตัวของทัมโมโจมตี skill สามนะครับ ใช้ skill สามไปสองรอบเนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวของเซมิหรือคางุยะนะครับ ได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ก็จบนะครับสำหรับการเล่นขึ้นเกรดสิบนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ทีมนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่เกรดหนึ่งยันเกรดสิบเลยนะครับ ก็อยู่ที่ว่ามิตมะของตัวทัมโมโมะของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ มันจะยากง่ายขนาดไหนเนาะ เพราะว่าต่อให้ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังใช้ทีมตามผมนะครับ ก็อาจจะนะครับ อาจจะอาจจะเล่นไม่ผ่านนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับว่าของแต่ละท่านเป็นยังไงเนาะ ก็ตรงนี้นะครับ ในด่านที่มันมีหกตัวนะครับ ผมจะไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่ามันเล่นค่อนข้างจะยากนะครับ เอาตอบพีดิกโอเคไม่เป็นไร มันค่อนข้างจะยากนะครับ เดี๋ยว ผมเล่นแก้ตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้น่าจะใช้ทีมนี้เล่นได้เลย เพราะว่าเนี่ย ถ้าเกิดอย่างมอนหกตัวอย่างเงี้ย มอนมันค่อนข้างจะเยอะเนาะ แล้วตัวทาโมโมะมันเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ก็ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ก็ ลองไปปรับใช้ในทีมของท่านเนาะว่า ถ้าเกิดอย่างเป็นโกเซนอย่างเงี้ย ผมก็ยังไม่ได้ลองนะว่ามันจะจบภายใน สี่สิบ วิได้หรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมคิดนะครับ ก็คือไอตัวทาโมโมะเนี่ยน่าจะเปิด stage สิบได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในการเล่นเนาะ เดี๋ยวรอผมเปิดได้ ด่านที่มันตีมอนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน มันไม่เจอด่านตีมอนนะครับ มันเจอด่านอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ดาบนะครับสำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีเราทำคีแดมคีร้อยไม่ได้นะ ส่วนเราได้ดาบตรงนี้มามันก็เพิ่มคีให้เรานะครับ เพิ่ม Attack ด้วยนะครับ ค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดี โอเค เดี๋ยวผมจะ เล่นไปให้ถึง เอ้า ได้วาดรูปอีก อื้อหือ คือทำไมมัน โอเค วาดรูปในคอม ค่อนข้างจะง่ายนะครับ แต่ผมวาดได้ เอ <laughs> ช่างมันนะครับ เดี๋ยว โอเค อันนี้น่าจะเจอด่านมอนแหละ เนี่ยครับ ก็เปิดเป็นเกรดสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ stage สิบเนาะ ก็ ทีมที่ผมก็แนะนำเลยครับ ถ้าเกิดไม่มีเอ็นมูก็เป็นตัวพินสองตัวสองพินนะครับ โยน turn ไป โยน turn มาเนาะ ก็ ไม่ใช่โยน turn ไปโยนมาดิ เป็นตัวพินสองตัวนะครับ โยน turn ให้ตัวทาโมโม เอส พี เนาะ ก็สามารถเล่นขึ้นเกรดสิบได้แบบชิวๆนะครับ แล้วก็ ตัวดาบตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังขึ้นไม่ไหวก็รอดาบถึงห้าสิบเนาะ ห้าสิบ มันจะได้เจาะเกาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ จะได้ ตัวของโบนัสตรงนี้ด้วย แล้วก็จะได้โบนัสของข้างบนด้วยนะครับ ก็ ไปเก็บดาบกันให้เยอะๆนะครับ ถ้าเกิดใครยังเปิด stage สิบ stage อะไรเนี่ย stage เก้า stage แปด ยังเปิดไม่ได้ก็ไปเก็บดาบก่อนนะครับ ไปเก็บดาบก่อนเนาะ แล้วก็ ถ้าเกิดเก็บดาบยิ่งเยอะ stack มันก็จะยิ่งดีนะครับ โบนัสที่มันได้ก็จะยิ่งดีนะครับ ก็ มันจะทำให้เราขึ้นมาได้นะครับ ก็การขึ้นมา stage สิบนะครับ ก็ได้ของรางวัลนะครับ เยอะ ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นทั้งอีเวนต์แล้วคุณแบบเอาส่วนต่างมาคิดมันก็อาจจะเห็นภาพนะครับ อาจจะเห็นภาพเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรพวกนี้มากก็ไม่จำเป็นต้องขึ้น stage สิบก็ได้ครับ เอาเท่าที่ไหวเนาะ แต่นี่ก็มาแนะนำนะครับสำหรับ ใครนะครับที่ อยากจะหาแนวทางให้ง่ายนะครับ ก็ลองมาใช้ดู เนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นมอนสี่ตัวเนี่ยทาโมโมะมันจะบึ้มไม่ตายนะครับ ปัญหามันไม่ใช่อะไรครับ หรือว่าทามาโมะผมมันยังไม่ค่อยแรงด้วย <laughs> เนี่ยครับ ถ้าเกิดเป็นมอนสี่ตัวอย่างเงี้ย มันจะเล่นค่อนข้างยากเนาะ เพราะ damage มันแชร์กัน แชร์สี่ตัว ทามามุมันต้องเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ เป้าเดี่ยว หามอนที่มันยืนตัวคนเดียวนะครับ ก็จะผ่านแบบ easy นะครับ ก็อันนี้มันก็เสียเวลาไปแล้ว อันนี้ <laughs> ถ้าเกิดไปเล่นสี่ตัวมันก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อให้ไม่ใช่เป็นโอโตเกะมาล็อกหัวผมก็ช่างนะครับ ก็สี่ตัวมันก็จะนานหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิด comp ใครนะครับ ทีมของใครที่สะดวกสี่ตัวหกตัวก็ลองไปปรับใช้เนาะ ผมมาแนะนำสำหรับทีมที่ง่ายที่สุดนะครับ น่าจะง่ายที่สุดที่จะทำได้แล้วเนาะอาโมโมะบึ้มโยน turn บึ้มโยน turn จบนะครับ ขึ้นเกรดสิบ <laughs> ก็มาแนะนำประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ชิ่งไปก่อนแหละ <laughs>